ยืนยันวันเปิดตัวอีเวนต์เป็นที่เรียบร้อยในเดือนเมษายนนี้นะครับ โดย Apple เองนะครับ จะเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยววันนี้มาคุยกันครับ สำหรับข่าวลือที่มีมานานมากๆเลยนะครับ ว่าจะมีการเปิดตัวสินค้าในต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด อะไรยังไงนะครับผม โอ้โห ทางทีมงานอาตี๋รีวิวนะครับ ก็ได้อัปเดตไปหลายรอบแล้วก็ยังมีข่าวข่าวที่ยังคลุมเครือยังไม่แน่ใจอะไรยังไงนะครับ รอบนี้นะครับ ยืนยันโดย Apple เองเลยนะครับ ไม่ใช่นักปล่อยข่าวลือแล้วนะครับผม ซึ่งคนปล่อยข่าวลือข่าวนี้เนี่ยไม่ใช่ใครอื่นไกลนะครับ เป็นคนที่ชื่อว่า Siri นะครับผม Siri ปล่อยเองเลยนะครับ อ่ะ โอเค ใครที่ชอบข่าวอัปเดตรัวๆ ไวๆ แบบนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel อาตี๋รีวิว กดไลค์กด Follow Fanpage ไว้ให้ด้วยกันละกันนะครับผม ในรอบนี้นะครับผมมีคนที่ได้ไปคุยกับตัว Siri นะครับผมว่า Apple Event นะครับผมปรากฏว่า Siri ตอบมาเลยครับ ตอบมาเป็นวันที่เลยครับ นั่นก็คือวันที่จะมีการจัดงานอีเวนต์ของ Apple เนี่ย Siri บอกว่าเป็นวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ครับผมอ่าซึ่งล่าสุดตี๋โอก็ได้ลองทำมาแล้วนะครับผมเนี่ยลองทำตามเขาเลยคุยกับ Siri นะครับ Apple Event นี่มันก็จะขึ้นมาเลยครับผมมันจะบอกว่า the special event is on Tuesday April แล้วก็ twenty นะครับผม at Apple Park in Cupertino นะครับ you can get all the detail on apple dot com นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันโชว์ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ลองกดไปที่ apple dot com นะครับผมตอนนี้detail อะไรต่างๆ ยังไม่มานะครับผมคาดว่าน่าจะมาในคืนวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับผมซึ่งตรงกับข่าวลือก่อนหน้านี้นะครับว่าจะมีงานอะไรสักอย่างในวันที่ สิบสาม เมษายนนี้นะครับผมเหมือนที่ตี๋ ice เคยอัปเดตไปนะตอนแรกคิดว่าจะมีproduct วางขายบนหน้าเว็บไซต์เลยหรือเปล่านะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะไม่ใช่แล้วนะครับผมหลังจากที่มีการปล่อยโปสเตอร์งาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปแล้วบางคนบางกระแสนะครับโอ้ย Apple คงไม่คงไม่ออกอีเวนต์มาแล้วล่ะเพราะว่าปกติเขาจะไม่ทำโปสเตอร์ข้ามไปแบบนี้นะครับผมล่าสุดนะครับตอนนี้ ถือว่ามีโอกาสสูงมากและก็โปสเตอร์น่าจะมาในคืนวันที่ สิบสาม เมษายนนี้นะครับผมตรงกันกับข่าวลือก่อนหน้านี้ว่าจะมีอะไรสักอย่าง Apple กำลังจะทำอะไรสักอย่างในวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับผมอ่ะโดยที่นะครับผมตามที่ข่าวลือเนี่ยที่มีกันมานานนะครับเขาคาดว่าจะเปิดตัว iPad Pro ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สักทีนะครับผมก็นอกจาก iPad Pro ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็ยังจะมีอ่า AirTag นะครับผม Apple AirTag ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำหรับการติดตามตัว และจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มปล่อยซอฟต์แวร์ให้เจ้าอื่นเนี่ยเริ่มทำอุปกรณ์ติดตามตัวมาแล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยก็น่าจะมีการเปิดตัวในอีเวนต์รอบนี้เหมือนกันวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้เหมือนกัน และอีกหนึ่งข่าวลือนะครับผมและที่รุ้นว่าอยากจะให้มานะครับนั่นก็คือตัวของ airpods สาม นะครับอันนี้บางข่าวก็บอกว่าสิ้นปีมา แต่บางข่าวก็บอกว่าต้นปีมานะครับผมอันนี้ต้องมารอรุ้นกันว่าจะเป็น product ไหนกันแน่นะครับโอเคครับ ตอนนี้ก็ถือว่ารีบอัปเดตแล้วก็ย้ำกันอีกรอบนึงนะครับผมคาด ไม่ใช่คาดว่าแล้วสิต้องบอกว่ามาแน่นอนอีเวนต์วันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ในวันอังคารนะครับ ถ้าตรงกับบ้านเราก็ประมาณเที่ยงคืนอ่าประมาณห้าทุ่มห้าสิบอ่าของคืนวันอังคารนะครับผมยังไงก็รอติดตามกันได้เลยนะครับผมว่าจะมีอะไรอัปเดตอะไรยังไงบ้างนะครับผมใครอยากรู้ข้อมูลก่อนใครก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องอาตี๋รีวิวด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาอัปเดตว่ามันมีเปิดตัวอะไรบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โอรีบมาอัปเดตประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ